วันนี้ฝนตกฉ่ำๆเลยอากาศเย็นสบายจริงเปิดพัดลมฝนตก เคยเล่นรีแลกซ์ชนะมาสองเกมแล้วว่ะท่านผู้ชม อืม
You seek my power.
ฉันเล่นอันนี้ดีไหมคาตยา เอ้ยไม่เอาเดี๋ยวเอานี่ดีกว่า
Mortals better know their place.
ดูโกงดิ เล่นตัวขี้โกงขี้โกง
You seek my power.
อันนี้ดีกว่าชุดไทยชุด
Mortals better know their place.
แล้วนาตยาโรมมิ่งก็มา เอาเลยตามสบายเลยโหมดบันเทิงเล่นอะไรก็ได้บันเทิงไปเลย ตามใจ เล่นอะไรก็ได้ตามใจ ใช่ครับผมพี่อ่ะใช่เลยจริงเหรอ ใช่เลยคือ สตรีมเมอร์ที่จริงใจใช่ไหม พี่เป็นสตรีมเมอร์ที่จริงใจที่สุดใน rov เลย เออ ulti อะไร ulti อลิสเนี่ยแหละ เจ๋งสุดละนำมาสามอันนี้ มันมีให้เราเลือกได้ แล้วแต่เราจะเลือกกดจิ้มจิ้มไปเลย จิ้มอันที่ชอบอ่ะ เลือกอันที่ใช่ แล้วก็จิ้มไปเลย แล้ว ulti อลิสเนี่ยโกงมาก สวัสดีคนดูที่เข้ามาดูใหม่ด้วยนะคะ ก็วันนี้เสียงแบบแหบปะ พี่ยังรู้สึกว่าวันนี้เสียงแหบเลยนะ เสียงตัวเองเนี่ยแหบ แหบแหบ เฮ้ย เรา rank Commander แล้วนี่หว่า ฝีมือเราก็ไม่ได้แย่แน่ๆเลยอะ rank Commander แล้วอะ ลุ้นทำไม ลุ้นทำไมการันตีแล้วอะ เออ
First blood.
แล้วอย่าบอกว่าตัวเมื่อกี้ คิกซี่ก็ อ๋อ คิกซี่เขาก็อลิสเหมือนกันเหรอ เมื่อกี้ทำไมเขาโดนล็อกอ่ะ ใครมี ulti ของกิลเดอร์เหรอ อ๋อ เรียวม้า
I'll grace them with my presence.
ว่าทำไมเขาโดนล็อก โอ้ย โอเค โอเค แย่งได้อยู่ ถือว่าไม่ได้แย่ คิกซี่มีอ่า double ultimate เหมือนพี่เลยอะ โอ้โห แล้วเขา flick หลบไปจริงๆ ไม่เป็นไร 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 เรากลับไปช่วยฮายาตูข้างบนกัน เอ๊ะเมียนติอลิ ส
What's mine is mine.
คนนั้นแอสเซนต้าเรียวมะ คีผมอะ คีผมหมดแล้ว
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ได้อยู่ได้อยู่ สวย
Been defeated.
ไม่สวยแล้วตอนเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
Have been defeated.
เออ
An enemy has been defeated.
แล้ว ฮายาเตะเราตึงอ่ะ
Yamban.
ทรงตึงครับ แล้วพี่ตายเลยเมื่อกี้ ไปโดนอะไรวะ โดนอะไรวะเมื่อกี้ หนีออกไม่ทัน มาแล้วมาแล้ว
They
มาช่วยแล้วโอ้ย
Has been defeated.
อ้าวเว้ย
You have been defeated.
เฮ้ย ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
An ally has been defeated.
หรือว่าเราอยู่ใกล้เกินไป
I will light the way.
เราอยู่ใกล้เกินไป เล่นอย่างกับแท้งเลยตอนเนี้ย เออไม่ตายอ่ะ มาช่วยคุณแล้วเรียว
I'll grace them with my presence.
มะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
I will Golden screen. An enemy has been defeated.
เฮ้ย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 แล้วใครอะ แล้วใครให้มาตรงนี้เนี่ย
Defeated.
ตัวอะไร อ๋อเอนโซเขา หืม ทำไมเมื่อกี้มีคนหายตัวมา เอนโซเหรอหายตัวได้ ตายไหม คนตายนะน่ะ
An enemy has been defeated.
เราก็ตายจริงๆมาแล้ว โอ้คนนี้แหละที่หายตัวได้คิวเลน คิวเลนอันติซิล
An ally has been defeated.
โว้ ย ไปคนละทางกับเพื่อนเลย ไปคนละทางกับเพื่อนเลย อย่างไร อย่างไรก่อนเพื่อนยังไง เราต้องรอเคลียร์คลิปกลางก่อนไหม คนอ่าน
They will regret this.
เฮ้ยเราเล่นอิลูเมียนี่หว่าเราไม่ได้เล่น
Been defeated.
มันมันมันเล่นเล่นเล่นมันเล่นมันเล่นมันเล่นผมมันเล่นผม มันเล่นผมมาดีโอ้ยตัวนั้นน่าจะตายไม่มีอันติ ทำไงดีถ้ามีอันติลูเมียเมื่อกี้เอนโซ
Ultimate.
ไม่น่ารอด มันเล่นผมโดยที่เราไม่รู้ตัว
Shall suffer my wrath. Dragon and Slayer have evolved. Your team has destroyed a tower.
คิวเลนจ้องจะเล่นงานคุณและ เอ้ยแล้วทำไมเขาทิ้งเลน บนกันนะ
Our Dragon Lane Tower is under attack.
เขาไปไล่ฆ่ากันนะ
This ground Your tower has been destroyed.
เอ้ยเพื่อนเรา
Pay attention to Dragon Lane.
เราทิ้งเลนบนกันเลยเหรอทีม
Midas Wave!
เออ
An enemy has been defeated.
จะไปบนก็ห่วงกลางเอาเวรกรรม
You have been defeated.
เฮ้ยทำไมทีมเราอย่างนั้นนะไป นู่นแล้วอะ
Your team has destroyed a tower.
แล้วบนไม่มี
An enemy has been defeated.
คนไม่มีคนอยู่สักคนนะ บนเราอะโบเบ
Your tower has been destroyed.
๋ ไม่มีใครอยู่สักคนเลย
Il Kochang Shun Mean.
เราจะเสียป้อมฟรีกันนะ
Dark Slayer has been defeated.
ทีม
Incredible!
เราจะเสียป้อมฟรีกันนะทีม
An ally has been defeated.
ทำไง
Divine.
โอ้โห ทางนั้นน่าจะอยู่ทาง L ซ้าย L ขวาดูดูทรงเหมือนดักอย่างก็ไม่รู้
What's mine is mine.
มันหายอ่ะเพื่อน
Holy Dragon has been defeated. I'll grace them with my presence. Try this! Attack the enemy. Elaine. Your team has destroyed a tower. Our Slayer Lane tower is under attack.
เฮ้ยสามเอาไม่ลงเหรออเลนอะ
An enemy has been defeated.
อเลนเหนียวมาก
They shall suffer my wrath. Retreat!
เป็นห่วงคลิปเลนจุงเบย
Our Slayer Lane tower is under attack.
โอ้ ย ว่าแล้ว
You have been defeated.
ว่าแล้วมันอยู่ใกล้ๆแล้วมันก็มาจริงๆว่าจะมาตีคลิปตรงนี้นะแล้วจะกลับไม่ได้กลับเลยทีเนี้ยกลับบอกเฮ้ยมันมันดักกันตึมเลยดิ
Enemy ultimate.
วะเว้ยเว้ยเอ้ยถูกหรือเปล่าวะ
I will light the way.
อืมแปลกๆ โอ้โห
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
มันอยู่ไหนไม่รู้ดิโอ้โหไปนู่นแล้วตรงกลางเนี่ยมันอยู่มันดักมันดักเรามันดักเรา
Onslaught.
แล้วเรียวม้าเราตึงไงทีมเราเรียวม้าเรียวม้าตบเอาตบเอาทุกคนโอ้ยโอ้ย
Try this!
ด้วย
Try this!
คือเรียนอยู่ล่างโอเค
Shut down. I'll grace them with my presence.
ไอคิวเลนมาคิวคิวมา
Ultimate.
สวย เฮ้ย แต่ไม่สวยแล้วว่ะ
Dominating.
ไม่สวยแล้ว
You have been defeated.
ทำไมอาเลนตรงนี้ถึกอ่ะ จัดจัดจัดเออ
An enemy has been defeated.
สวยอยู่ สวยอยู่ คุ้มอยู่ เออ เดี๋ยวเรามงกุฎกันนะ มันออกอะไร อันนี้ใช่จริงเหรอ เรามีออกของนี้ใช่จริงเหรอ มันออกของแปลกๆไม่เคยออก
Il Kochang Shun Mean.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ Welcome back เจเจ
Legendary!
กลับมาแล้วเหรอ แล้วเดี๋ยวก็บอกว่าไปแล้วใช่ไหม มาป่วน
Onslaught!
แล้วให้ยาเตะเราเติงอีกหนึ่งช็อต ฆ่าคิกซี่ด้วยมือเปล่า
What's mine is mine.
เออ เราตีดากันไหม ทีมเราตีไหม ตีไหม ตีดากันไหม หรือไม่ตี หรือดักก่อน ดักดักดัก อยู่แบบเงียบๆนะ เงียบๆนะ จุจุ เฮ้ย มันได้ยินหรือเปล่า เฮ้ย มันไม่รู้ มันไม่รู้ มันจะรู้แล้วเนี่ย มันรู้แล้วเนี่ย มันรู้ มันรู้ มันรู้แล้วเนี่ย เออ แล้วผมไม่มีอันตีแล้วไง
An ally has been defeated. Enemy double kill.
แย่แล้ว
Double kill.
เดี๋ยวมาอย่าตายนะ เดี๋ยวมาอย่าตายนะ โอ้ย กลับมาก่อน เขาบอกหมู่บ้าน เขาบอกหมู่บ้าน กลับมาก่อน เหลือสามสามเลยทีนี้เท่ากันเลยสามสาม เออ อะไรต่อ ไอ้นี่ดีกว่า ออกสมุดเวทดีกว่า จะได้เวทแรงๆ เอาเข้าไป เอาเข้าไป มีคนอยู่พุ่ม มีคนอยู่พุ่มขวามือ คิวเลนมา
Double kill.
สวย
Triple kill.
ไปเราไปตีป้อมกัน เฮ้ย Dark Slayer โอเค Dark Slayer ต่อ เราอย่าเพิ่งลืมเลย อย่าเพิ่งลืม Dark ตัวนี้ เราต้อง เราก็จะใจคอก็จะไปอยู่ที่ป้อมนะ คิวเลน สวย
Has been defeated. Excellent!
ไป
Smite them all!
มี Dark ละ ความห้าวเพิ่มขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เราต้องร่วมกันนะ เราต้องร่วมกันไหมทีม เฮ้ย
You have defeated an enemy.
แล้วผมได้คิวเลนหนึ่งคิว คิวแรกของเกมนี้ เฮ้ย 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 เราไม่รวมกันหรอ เราต้องรวมกันสี่ทีม เราต้องรวมกันสิ เราต้องสามัคคีกัน ต้องสามัคคีกัน เวรกรรม
Defeated.
ตาย
Dominating.
ไปเหยียบอะไรอะ
Your team has destroyed a tower.
อันติของ
An enemy has been defeated.
เซริก้า ตึงๆเลย ตัวเดียวเลย อันติเซริก้า อันติเซริก้าทำให้เราตาย ฝากความหวังเอาไว้กับทีม ทีมนั้นเขาเหลือสองคนเขาสู้เราไม่ได้หรอก จริง เขาสู้เราไม่ได้ เออ นั่นแหละ
Your team has destroyed a tower.
เออนั่นแหละ เออ แล้วเราก็ตายกันไป เอา เอา
Your team has destroyed a tower.
แล้วไอรีเขาแยกดันตรงนั้น
Divine Shut down.
แล้วไฮยาเตะเราตาย
Your team has destroyed a tower.
เราเออเขามีสีเราได้เหรอ น้องรอไคลี่เราไหม
An ally has been defeated.
โอ้โหย คิวเลนมาทีหายวับอ่ะ เพื่อน
Enemy double kill.
โอ้โห แล้วพลาดแล้วว่ะ
Enemy triple kill.
ไม่น่าเลย ไม่น่า น่าจะรอจริง น่าจะรอ น่าจะรอพร้อมกันไหม คือคิวเลนมันไอเนี่ย มันไม่เห็นตัวแล้วก็มันมาไว มาไวตีไว
Your tower has been destroyed.
โอ้ยพลาดเมื่อกี้ว่ะ เมื่อกี้พี่ไม่น่าไอ้นี่เลยไม่น่าจะไปอยู่ตรงนั้น
Our base
ไม่บ้าจี้ตามไป
under attack. Your tower has been destroyed. Ultimate is ready. Rally!
เราอย่าไปแยกได้ไหมเรารวมกัน
An enemy has been defeated.
ได้แค่ตัวเดียวเหรอคิวเลนรอดเหรอ
What's mine is mine.
ต้องตามเดียวมา เราจะต้องไม่พากจากกันทีม เราต้องไม่พากจากกัน เราต้องช่วยกัน
Attack the Dark Slayer.
ไม่ไม่ไม่ไหวปะคิวเลนอยู่ใกล้เกินไปนะ ดาร์กเลยเหรอ
Try this!
อ๋อรีบๆตีไหม
Die!
เอาไปโซนให้ คิวเลนอยู่นี่ นี่เลย เฮ้ยเฮ้ย เราทำอะไรลงไปอะมืออะ มือนี่ไปก่อนสมองนะ เอาดีๆตอนเนี้ย มือไว กดไปเรื่อยอะ
Ally has been defeated.
โอ้ยโอ้ยไอไอรีไม่มาเพื่อนเพื่อนเพื่อน
They shall suffer my
เวรกรรม
Bloodbath.
ไม่เห็นคิวเลน แล้วคิวเลนสอยแบบตัว damage ไปหมดเลยอะ
Enemy double kill.
เราไม่มีลมหมอ ออกตาไหม เปิด map ไหม คิวเลนตึงขนาดนี้ เอาวะ เปิด map น่าจะดีกว่านะ เวียนเทียนกันยังเหรอ ไม่ได้เวียนเทียนนะเมื่อเช้าไปแค่ไปวัดเฉยๆ ฝนตกตอนนี้ไม่น่าจะมีใครไปเวียนเทียนหรือเปล่า เขาเวียนเทียนเหรอที่นี่ตกอ่ะฝนตก ที่นี่ฝนตก ขอบคุณกัน การกดติดตามขอบคุณ subscribe ใหม่ครับ ต้องเล่นใจเย็นอ่ะ เราต้องเล่นใจเย็นมากๆเลย มันมาใกล้
I'll grace them with my presence.
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
We can turn this around. Power before me. Legendary. Double kill. An enemy has been defeated. Our base is under attack. Has been defeated. Try this!
เราชนะไฟนี้เราจะไหวไหมอ่ะ เขาตายหมดแล้วนะ เย้
Legendary!
ไปเราไปกันเถอะเอ้ยไม่ใช่ส่งสติกเกอร์ดิไม่ใช่มารวมรวม
Rally for a
ฮายาเตะความหวังแล้วว่าเร็วทีมชาติไทย
Rally! Punishment.
ว้าวแล้วก็เราไปแทงป้อม คิดไปเร็ว
Mine is mine.
Team has destroyed a tower.
แล้วเราก็ชนะแบบหวุดหวิด หวุดหวิดจะแพ้อะ แต่เราชนะ นึกว่าจะแพ้ซะแล้วอ่ะ ไม่แพ้ ถ้าใจไม่แพ้อะไรก็ไม่แพ้ นี่ กดไลค์ให้ทีม สู้กันสุดใจขาดดิ้นเลย